มาพร้อมนะ
ผมจะตามพี่ไปทุกที่
มาพี่จะนับแล้วนะ
เทมใครอะเทมปะ
1 2 3
อะไรอะไร
5 6
เทมปะ
7 8
ไอ้เธอ
7 12 3 15 16
แป๊บนึงเราแป๊บนึง
8 9 10 11 22 23 24 25 28 29 3
ไหนไหนไหนแง้มแง้มหน่อยแง้มหน่อยแง้มหน่อย แง้มให้หน่อย
8 39
แง้มโชว์แง้มโชว์
44 45 6 4 6 5
นี่
8 6 9 7 10 1
อ้วนวะเขาได้ว่าอ้วนอ่ะได้อยู่เอออ้วนอ่ะ
กดไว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 
80 81 82 83 84 85 86 87 88 9 10 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอเค ปรึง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 
ผมว่าต้องโดนเจอก่อนแน่นอนอ่ะ สองคนนั้นอ่ะ
ฉันจะเป็นกล้องวงจรปิดให้ทุกคนเองแหละ
กดไวค้างไว้นะเธอกดไวค้างไว้
กล้องวงจรเนี่ยเหรอกล้องวงจรมันต้องอยู่ที่สูงไงเด็
แต่กูไม่เห็นหรอก กูพูดไปงั้นแหละ
ใครเห็นผมก็แปลกก็บอกเลย
ไอ้ป้าอยู่บ้าน
เฮ้ยรายงานหน่อยดิว่าพี่เป้เขาอยู่ไหนแล้วรายงานหน่อย
เป้อยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่ในใจเสมอ
อันน้อย
ไอ้
เดี๋ยวก็น้องว่ากิ๊ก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 จิ๊ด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 
เป็นเป้
เสียวใช้ได้
ทำไมกล่องมันแปลกๆกล่องแม่งมันทะลุงทะลังอะไรเงี้ย
ผมว่าผมรู้แล้วเขาอยู่ไหนแต่ผมไม่ต้องเห็นตัวก็ได้
ของนี้มันต้องมี การโดด เอ้ยอึ๊บ เดี๋ยวนะเตี้ยไปเปล่าวะก็เตี้ย
เข้าไปไหมทีมเข้าไปไหม
เดี๋ยว เฮ้ย กดไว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 
ตอนนี้เป้อยู่ในบ้านหลังที่เทม หลังก่อนหน้าที่เทมโดน
เดี๋ยวนะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านอ่ะเดินออกมาเดินออกมา
เดินออกบ้านออกมาแล้ว
เดินออกมาเดินออกมา
กูว่าน่าจะอยู่ปากเลยเดี๋ยว
เหงื่อเต็มเมาส์แล้ว
เอ็มอยู่ไหนวะ
ฮะไม่บอกพี่บอกไหมนะแว่งเนาะ
ผมเป็นสองคนนั้นอ่ะจริงๆอ่ะผมเห็นนะ
เออกูก็เห็นมึงเหมือนกันนะเมื่อกี้
ถ้าพี่โดนกรแตก
ไม่ผมจะหนี
ไม่ทันสายตาพวกพี่หรอก
พวกกูเต็มขี่คาสะเพาตามไปเลย
เฮ้ย เก่งกันจัง
เก่งจัง
ใช่เก่งกันจัง
ที่ที่ผมแอบอะเป็นที่ที่ผมไม่อยากแอบด้วยซ้ำบอกเลย
พี่ว่าสายตา
ไม่ได้ตั้งใจแอบ
จะมองไม่เห็นยังไง
ไม่เห็น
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 พูดถูก
ไปไหน
ก็ไม่เห็น
ข้างๆคาสะเพา
พูดไปงั้นแหละ เออเอานะ
มาเร็วมาเร็วตรงนั้นตรงนั้นข้างๆข้างๆอันนั้นอะข้างๆเฮ้ยเอ้ยได้ไหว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 
มือมองฟ้า กูเห็นแล้ว กูเห็นอะไรบางอย่าง
แค่ไหน
เราต้องเป็นความลับ
พี่เห็นใคร
ขยับหน่อยดิรู้สึกมันไม่แตะเลย
พี่เบนชัดอัพพี่เบนเงียบๆไป
กูเงี้ยอยู่
มันไม่พอดี
กดไว้กดไว้เธอกดไว้กดไว้
แขนเธอแขนเธอ
มองฟ้า
เธอกระเถิบหน่อยไหม
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่าอย่าอย่า
อย่าเพิ่ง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 
เออ
เดี๋ยวนะ
นี่ก่อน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 อย่า
ต่างคน
สังเกตได้ละเดี๋ยวนะ
ต่างคนก็ต่าง
จุดที่พวกมึงค้นหากันเมื่อกี้
ช่วยด้วย
มันเดินไปบ้านเริ่มต้นแล้ว
เออไม่นะ
ช่วยด้วย
ขอขึ้นนิดนึง
เฮ้ยยังจะขึ้นล้อเกียนนะ เวลานี้แหละไปเลย Temmie
เฮ้ยเธอเฮ้ยยังไง เฮ้ยเขาหันไปทางนู้นว่ะเขาหันไปทางนู้นว่ะเราไม่กลัว
เอ้ยอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อมึงพวกมึงเห็นกันใช่ไหม
เห็นดิพี่
เชียร์ละ
มันเอาอะไรมาเห็นวะ
จังหวะนี้แหละไป
ไม่ไปอย่าไปอย่าไปไปไม่ทันหรอก
เฮ้ยไปทันวะ
มีคนลุ้นอะไรเนี่ย
ไปทันวะเอ้ยรอแล้ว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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเทมขึ้นมาขึ้นมาเทมขึ้นมา
มาแล้ว
เทมขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยตกลงอันนี้มันเป็นเทมหรือใครวะ
เออขึ้นมาเทม
อะไรพี่
เฮ้ยพี่
กูไม่ใช่เทมหรือเปล่าวะ
ไอ้จุด พี่เบนอย่าสงสัยในการกระทำของพวกเรา ตอนนี้กูกับแป้งนี่แออัดกันมากเลยตอนนี้
เกาะไว้แน่น
ผมกำลังจะตายในอีกไม่ช้า
ไอ้วันนี้มันเกาะกำแพงอ่ะไอ้โคตรที่โกง
ไม่ได้เกาะอ่ะกูกล้าสาบานแล้วกูไม่ได้เกาะกำแพงกูปล่อยมืออ่ะกูปล่อยมือเลย
ผมต้องการคนมาช่วยดึงขึ้นไป
ๆชี้หลุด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 อันนึงหลุดหลุดหลุด เกือบไม่น่าเกือบมาอ้วนเลย ทางไหน
ข้างข้างข้าง
ค่อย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 
และ เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกเนี่ยเชื่อเราดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ไว้ไว้ เออ ใครมันแลบวะ
เฮ้ยพี่ขำแล้ววะ
พี่ขำอะไรอะพี่หนูตั้งใจเกาะอยู่เนี่ย
เออ
ได้เหรอวะ ได้เหรอวะ
พี่เป็นคนตั้งใจเกาะเลยพี่
ได้เลยพี่
ได้อ่ะกูว่าอยู่
พี่ พี่เบนพี่อยู่ไหนอะ
กูบอกกันแต่ดิเว้ย
<laughs>
แต่กูรู้ว่าเป้แม่งเล่นใหญ่อะตอนเนี้ย
ออกแล้วอ่ะน่าจะเห็นกันทุกคนนั่นแหละ
มันจะขึ้นไปบนหอคอยที่อยู่หลังบ้านนับอ่ะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ย
โอ้
โอ้โหเล่นใหญ่ชิบ
ไดโนเสาร์กู
กอซิล่าว้า
นะ
แต่แล้วไงอะพี่เจอใครไหม
เออมองฟ้า
ไม่มันอยู่จุดสูงสุดมันจะได้เห็นชัดไง
แล้วพี่เจอใครไหมอะ
สิปัญญาบลีบบ
เจอใครยังอะพี่
แต่หนึ่งอึ๊บ
กูเลยตกอ่ะ กูเลยตกอ่ะ
เฮ้ยระดับกูแล้วมันเซียนปลากลัว
ตกนะพี่นะตกนะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
อยากเป็นคนหาจริงๆอ่ะ
ใกล้ถึงกูละ
อยากเป็นคนหามึงจะได้เรียกกูใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไม่หรอกคือผมเมื่อยมากเลยตอนนี้เมื่อยมาก
วิ่งมาละ
ไม่มือ
อุ้ย
มันบอกไปอ่ะ
ด้วยมันอยู่ไหนแล้ววะ
เข้าไปใน
เข้าไปแล้วเหรอเอองั้นก็หลบมุมกูได้ละ
เขาออกมาหลังบ้านแล้วอะ
เขายืนมองท้องฟ้าอยู่
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเดิม ฤดูร้อนไม่มีเธอ เหมือนก่อนเอ่ย
ตายแล้วโอเค
ลงมาเฉย
เลยรอบนี้ที่แอบมันดีเกินไป
ไม่ดีกูบอกเลยโอ้โหระยะ
ที่แอบ
เห็นว่าเราเปลี่ยนที่ดีไหมขยับไปนิดหนึ่งได้ไหม
ได้เลย
เออขยับ
เจ๊
ขยับนิดนึงขยับนิดนึง แตก ไปหาไอ้กรเดี๋ยว
ไอ้กรคุกแตก
ขึ้นทางนี้ป่ะ
อย่าเพิ่งหากร
แตกแล้วนะครับผม
หาผมก่อนได้ไหม
กร
ครับ
คิดถึงจังเลยอ่ะ
เบนต้องมาไปปิดท้าย
พี่เต๋เหมือนกันแหละแต่หาให้เจอนะ
ปิดท้าย
มันกูจะเห็นคนสักคนละ
อุ้ยนั่นมันใคร
แล้วเราเผลอแบบ
เรามาจับปลากันดีกว่าเนาะ
ล้มแถวๆนี้หน่อยมี่ล้มไปจากข้างล่างหน่อยดิพี่
เออเรามาจับปลาดีกว่า
ก่อนกูกำลังมาหามึงก่อนก่อนก่อนจะไปไหนกูลงมาหามึงแล้วอ้าวจับก่อนได้แล้ว
เย้เลยป้า
หายากนะ
เฮ้ยตัวเหลืองๆอะ
อึด
เฮ้ยเฉียดลวง
เออเหนื่อยจะขึ้นโอ้ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ขึ้นมาไหม
อ้าวพี่ ว่าแล้วว่าต้องอยู่บนนี้
ไปพาคนอื่นเขามาดูก่อนไปพาคนอื่นเขามาดูไป
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แป๊บนึงพี่
มาเนี่ยมา
เจอก่อนก็จะเจอผมแต่ถ้าคนที่อยู่
เคยเห็นหนังเรื่อง300ไหมล่ะ
ทำไมพี่เฮ้ยอย่านะอย่านะพี่อย่า
มา
เห็นอะไรใช่ไหมก่อน
จะ
โคตรปวดมือบอกเลยตรงนี้
ล่วงกลับมาเริ่มต้นใหม่ผมว่าแล้วว่าพี่ต้องอยู่บนนี้
เห็นกูไหม
อยู่ก็ห่างเหรอแนววะ
โอ้โห
โคตรสูงอ่ะ
ขึ้นไปได้ไงวะ
แล้วแม่งขึ้น
มาได้นะ
แม่งขึ้นอย่างยากอ่ะผมบอกเลย
กูพยายามชิบหายเลย
ทำนะ1 2 3
เดี๋ยวนี้แป้งเธอไม่ปิดประตูเหรอ
เออปิดประตูก่อน
ยกเร็วๆใครก็ได้ยกของมาเร็วๆ
ไปปีนจะไปปีนเร็วๆเร็วๆ
ยกดีนะไปแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
โอ้โหนี่ยก
16 17 18 19 20 21 6 7 7
เอ้ยไม่ทันแล้ว
8 7 9 80 81 82 83 84 83 82 81 80 82 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99.1 .2 .4
100
100ไอ้มาแล้วเปิดไข่มันแม่เอากล่องมาวาง
ไม่ออกไงอ่ะ
ไอ้รายการนั้นเราเนี่ย2 กล่อง 3 กล่องเลยโห
ไม่เป็นไรแป้งเราถ่ายรูปไปเราถ่ายไปอยู่ว่าใครเป็นคนทำเธอบ้าง
เรื่องนั้นไม่มีโจทาโร่แน่นอน
เฮ้ยแป้งเราไม่ได้อยู่ในถัง
ไปหาเพื่อนๆให้งัดหน่อยสิ
กว่าจะหมุนเสร็จใช้เวลาไป5 นาที
อะไร
เปิดสตาร์เพดินัมมองทะลุ
ไหนทำอะไรอ่ะอันน่ะ
โอ้
เฮ้ยโป้งแล้วก็ไปซะ
เขาไปให้เขาไปหาต่อ
ไปหาให้หน่อยโหโหเจ้ามาแอบตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
อ้าวเทม
เอาหายไปไหนวะ
อ้าว
เทมมาดิ
ตายเฉยเลย
มาจุดเริ่มมาจุดเริ่มมาจุดเริ่มเทมมาจุดเริ่ม
ก่อนมันเก่งอะ
ฮะ
ก่อนมันเก่งก็ก่อนเขาเล่นแบบนี้มาก่อน
เออใช่มันเก่งอยู่แล้ว
เล่นมาก่อนนี่เป็นอยู่แล้ว
เราเล่นให้มันเก่งกว่าเดิมแค่นั้น
ยังไม่เคยเล่นเลยเล่นพร้อมกันเนี่ย
ขี้โม้ไอ้กอนอ่ะกอนมาเล่นมาก่อนแล้ว
อยากไปที่นู่นอ่ะอยากไปตรงนู้นอ่ะเทมไปได้ป่าวะ
เรามีไอเดียเรามีไอเดีย
เปลี่ยนไปบ้านแล้วไปบ้านแล้ว
มันจะรู้เปล่าวะ
บ้านมันง่ายไปเลยมันรู้
เออไม่แน่นะ
เธอมันจะรู้ปะ
โอ้ยกูติด
ดันไว้ก่อนดัน
ทำไมต้นไม้นี้เข้าไม่ได้หรอเป้
สวยหยาบจริง
เออ
อย่างนี้แหละเอ็กซ์ดีใกล้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เว้น โอเคขอให้มึงปลอดภัย
โคตรแย่พี่
ไม่ถึงอ่ะ
ขึ้นอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ให้เดินก่อน
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาแล้วมาแล้ว
ได้ได้ได้
จะก่อให้ก่อน
ฮ่า
มันโกง
พี่พร้อมแล้ว
อะไรวะน่ะ
พี่พร้อมแล้ว
อะไรวะน่ะ
แม่งไม่ขึ้นวะ
แขนโหยเยอะ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
ไปเกาะแล้ว
เล็งดีเล็งดี
ไอ้เชี่ยแม่งไม่ขึ้นวะ
ตรงนี้ก็ได้
ขึ้นไม่ถึงเธอ
เกาะหัวฮึดจะดัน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 
มันไม่ได้ดันไม่ได้
ว้าพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวลองใช้ skill แกว่งเขาหนึ่งเคยเรียนมาอยู่
skill แกว่ง
skill แกว่งแกว่งแล้วฮึบ
เออ
เท่าเดิมป่าวะดันนี่ดันลองกอดเรากอดแล้วดันดันตูนขึ้นมาหน่อยนี่ลงตกลงตกลงตก
โอเคโอเค
ดัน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 อ่ะลุกลุกลุก
เดี๋ยวเราอุ้มตัวเอง
เออเออเออได้แล้วได้แล้ว
เท่าไหร่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวยนั่นแหละ
ก่อนก่อน
โอ้ไอเชี่ยตกเดี๋ยวก่อน
หาเลยก่อน
อ่ะเกาะหัวเราไว้ได้ไหม
ไม่
ได้ยัง
ยัง
เกาะขาเกาะขา
ก่อนรอจนลากจะงอก
ขอเปลี่ยนดีกว่า
เออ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 
พี่เบนมากับผม
เฮ้ย
ไม่มั่นใจ
เดี๋ยวขอไปแป๊บนึงนะ
เออเออ
เฮ้ย
สวยแท็กมือแท็ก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 
ไฮไลท์ไฮไฟไฮไฟอี
อีเท่จริงๆเลย
อ่ะพร้อมแล้ว
โอเคพอแล้ว
โจตาโร่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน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 
นั่นน่ะข้างๆนั่นน่ะ
อันนี้พอแล้วทุกคนแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
มันออกมาแล้วเนี่ย
มาแล้วมั้ง
มันออกมาแล้วนั่นน่ะ
นอน
ก่อนไม่คิดจะให้โอกาสโจทาโร่สักครั้ง ต้องให้โอกาสโจทาโร่
แตกแล้วเหรอ
ยังพี่พูดเหมือนกันผมว่ายังไม่โดนเจอเลยแม่งเหมือนแอบแกลนนี่เลยเฮ้ยแกลนนี่โว้
เร็วๆออกมาเร็ว
ดึงหน่อยดึงหน่อยได้ไหมแขนติดโอเคได้อยู่แค่ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
อ๋อเขาจะเผาเหรอตอนแรกกูกะใจนี่เอาไปปิดประตูมันนี่เฮียแต่แม่งมันไม่เอาละ
กลับไม่ออก
ว่านะดีๆจะเห็น
เฮมตายเหรอ
ยังพี่ผมแค่มองมันมาจากที่แห่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ยาวไกล เฮ้ยอย่า เราไม่ได้อยู่ในถังเราไม่ได้อยู่ในถัง
ไก่จะไม่เล่นมุกเดิมอยู่ในถัง เขาแอบที่อื่นดิ
ต้องตรวจไงตรวจไว้ก่อน
โจโจ้
อุ้ยโคโรนา
แบบ
อุ้ยโคโรนา พี่หมาแพร่โคโรนาอยู่ตรงที่สูง
ล่วงแดงๆนอนอยู่ตรงท่อ
ท่อไหนวะ
ท่อไหน
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันไม่ชัดว่ะภาพผมแม่งไม่ชัดว่ะ ช่างมันละกันไม่น่าใช่คน
อยู่ตรงนี้แป้งขยับมาดิขยับมาดิ
ออกไปแล้วไป
อ๋อคือคาน
กูบอกมึงแล้วให้มึงคว่ำไว้มันไม่เห็นละ
ความมันก็สังเกตอยู่ดีอ่ะ
เอ้ยไม่เห็นหรอก สังเกตมันอยู่มันหลบเสาตรงนี้ไง
นี่ไงเมื่อกี้มันเห็นอะไรตรงนั้น
แบ่งให้นอนด้วย
แป้ง ไม่เห็นเราปะวะ
เธอยืนนั่นมึงแล้วไปชิดผนังแล้วนอนพร้อมกัน
โอเคโอเคโอเค
ลงตรงนี้ได้ป่าวะ
โอเคโอเค ไม่ติดแล้ววะ
เฮ้ย
ได้อยู่
จ้า
เฮ้ย
แค่อยากจะทดสอบไปตรงนี้หน่อย
ไหนอะ
มาผมช่วยไหม
อ๋อตรงคาตาเพาอ่ะเหรอ ผมแค่พยายามจะดันไปปิดประตูอะแต่มันไม่ทันแหละ
มาจับล้อมันจะโยกได้ไหมลืมเลย
ทำอะไรกันนะ
แป๊บนึง
ทำอะไรกัน
ช่วยกันฮึบฮึบ
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
หุยเลยหุย
เราก็แอบต่อไปเนาะเขาไม่เห็น
เราจากที่สูงก่อนนะพี่จะได้รู้
ไม่วะ
เขาสามัคคีกันมากเลย
ก่อนฉันฝากนายด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเลยแวบ
โชคดีสหายสองคน
รอบเลย
ไป
ไปเลย
ขอให้สู่สุคติไอ้พี่ ไปไหน
ไม่ถึงหรอกคนเดียวนะไม่มีทางขึ้นมาได้หรอก เอ้ย
เอ้ยอะไรกันนะ
บอกแล้วล้างถอยกูเป็นชับแน่นอน
ทำไมที่มันหันมาด้านนี้ใช่ไหม
กูรู้อยู่ตั้งนานแล้วเพราะตั้งแต่กูอยู่ข้างหลังเนี่ยมันแอมแอมกันอยู่เนี่ย กูรู้อยู่แล้วมันพูดอะไรกันอยู่
โอเคมาลงตัวโอเคครับก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นไงก็ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันละกันนะครับผมก็อย่าลืมที่จะไปติดตามช่องของพวกเขาเหล่านี้ด้วยที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวแปะให้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับว่าเป็นคลิปอะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
เหนื่อย
บาย
บ๊ายบาย
ใจ
บ่อยๆนะฮะ